นะครับในการร่างหนังสือหรือจดหมายต่างๆด้วย Microsoft Word นะครับเมื่อมาถึงส่วนของบรรทัดลายเซ็นนะครับชื่อนามสกุลเต็มแล้วก็ตำแหน่งเนี่ยทุกท่านกำลังทำแบบนี้อยู่หรือเปล่านะครับคือกด space bar ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะกลางหรือใช้ปุ่มแท็บปุ๊บปุ๊บปุ๊บแบบนี้หรือเปล่านะครับซึ่งอาจจะทำให้ไม่กลางแล้วก็ไม่สมดุลกันได้นะครับในส่วนของชื่อเต็มแล้วก็ชื่อตำแหน่งนะครับผมจะแนะนำเทคนิคครับคือใช้ตัวแท็บนะครับให้ทุกท่านนำเมาส์ครับมาชี้ที่บริเวณมุมบนด้านซ้ายนะครับก่อนที่จะถึงปุ่มวางในแถบชุดเครื่องมือตรงนี้นะครับ ให้คลิกนะครับหนึ่งครั้งหรือคลิกจนกว่าจะเป็นสัญลักษณ์กึ่งกลางแบบนี้นะครับก็คือมีขีดกลาง จากนั้นครับกลางหน้ากระดาษ A4 ของผมเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณประมาณ8เซนนะครับผมก็คลิกแบบนี้ได้เลยนะครับคลิกซ้ายหนึ่งครั้งที่เลข8นี่นะครับ จากนั้นครับกดแท็บบนคีย์บอร์ดหนึ่งครั้งมาแล้วนะครับ นี่เช่นกันนะครับ เราก็ต้องทำแท็บ center นี้เนี่ยเมื่อขึ้นบรรทัดใหม่หรือ paragraph ใหม่นะครับต้องทำเหมือนเดิมเช็คว่ามุมบนซ้ายตรงนี้เป็นแท็บ center หรือตรงกลางหรือยัง มาคลิกที่8นะครับ ทุกท่านจะไว้กึ่งกลางบริเวณตำแหน่งไหนก็ได้นะครับแล้วกดแท็บเห็นไหมครับมันจะมีความกึ่งกลางนะครับตัวชื่อเต็มเนี่ยก็จะกึ่งกลางบริเวณ8นะครับที่เรากำหนดไว้คือกลางหน้ากระดาษพอดี แต่ส่วนที่สำคัญคือส่วนชื่อตำแหน่งครับจะมีปัญหาเยอะก็คือว่าบางทีเราเคาะมาเนี่ยมันไม่กลางกับชื่อเต็มตรงนี้นะครับอันนี้เนี่ยถ้าเราใช้แท็บ center ก็จะกึ่งกลางพอดีกันเลยนะครับนี่ก็เป็นเทคนิคในการสร้างบรรทัดลายเซ็นโดยประยุกต์ใช้เครื่องมือแท็บใน Microsoft Word นั่นเองนะครับ